ช่วยเอาคนเร็วๆติดคุกให้ได้
ใช่ฮะ
เยาวชนนั่นเยาวชนดีนั้นมากมีแต่เยาวชนอัปรีก็เยอะ
อ่า
ชีวิตต้อง ชีวิตต้องและด้วยชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตนะครับยกเลิกกฎหมายเยาวชนถูกต้องแล้ว
ต้องแลกด้วยชีวิตนะฮะ เนี่ย
และที่เราพูดถึงตำรวจเนี่ยตำรวจดีก็เยอะไอ้
เยอะ
เยอะครับเยอะเยอะ
ตำรวจดีก็มีตำรวจเลวก็เยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกัน
ใช่ฮะ
อืม
ขจัดไปพร้อมๆกันพร้อมกฎหมายเยาวชนเลยใช่ไม่
ตัดนิ้วเสียออกซะ
ครับ
งั้นจะเสียหายหมดตำรวจดีๆจะมองหน้าใครติดที่ไหนเอามึงทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วเหรอ
อืม
นะเนี่ยอีกคนก็บอกว่าก็เหตุการณ์แล้ว
กี่เหตุการณ์แล้วฮะที่
เออกี่
ที่ชีวิตผู้บริสุทธิ์ต้องตายและไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับเพราะอาชญากรเยาวชนมันจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆเพราะกฎหมายไทยยังให้ท้ายกับคำว่าเยาวชนนะฮะ
อืม
ครับ
การกระทำแบบนี้ควรแลกด้วยชีวิตควรยกเลิกกฎหมายนี้ได้แล้วเพื่อความปลอดภัยของผู้บริสุทธิ์และก็แฮชแท็กนะครับยกเลิกกฎหมายเยาวชน
อืม อืม อืมนี่ไม่ใช่รู้เท่าไม่ถึงการแล้วแต่นี่คือรู้เท่าถึงการถึงได้
อ่า
ฮะ
ทำไงพวกเดนคนพวกนี้มันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเยาวชนมันก็เลยกล้าทำ
ใช่
อ่านะ
ใช่
นะครับ
ครับมีมีด้านที่แบบว่าอยากให้ยกเลิกกฎหมายนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางฝั่งนะครับมีขาวก็มีดำ
อ่า อืม
มีบวกก็มีลบนะครับ
อืม
ครับ
ก็มีอีกอีกฝั่งหนึ่งออกมาบอกว่าเอ้ยมันไม่เกี่ยวกับการยกเลิกกฎหมาย
อ่า ครับ
ไม่ใช่ เอ อาร์ ก็ไปเปลี่ยนกฎหมายนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งท่านนะครับบอกว่าประเทศไทยพังแน่
อ่า ครับ
กระบวนการยุติธรรมล้มเหลวคนไทย เอ อาร์ ก็จะยกเลิกกฎหมายแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนี่ทั้งที่ปัจจัยที่ป้าเนี่ยตกเป็นเหยื่อคือรัฐเนี่ยและสังคมล้มเหลวในการให้ความช่วยเหลือคุ้มครองคนไร้บ้านผู้ป่วยจิตเวชส่วนอีเด็กสถาบันทางสังคมก็ล้มเหลวในการสั่งสอนมันจนไปคบเพื่อน
อืม
เฮียนี่นะครับแบบนี้
อืม
อืมเฮียเฮียไหน
นะฮะ
เฮีย
อะฮะ
ครับเพื่อนที่เป็นเฮียเฮียนะครับ
เป็นพี่รุ่นพี่ใช่ไหมรุ่น
อืม
ใช่ใช่เป็นเพื่อนรุ่นพี่นะครับ
พี่นะ โอเค เออ
อืมแล้วคนบางคนก็บอกในฐานะที่เรียนและทำงานทั้งในสถานพินิจและหน่วยงานคุ้มครองเด็กกฎหมายเยาวชนก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
นะครับก็ทั้งหมดก็ ประมาณนี้
อืม
กฎหมายบางส่วนช่วยเหลือคุ้มครองเอื้ออำนวยประโยชน์ส่งเสริมศักยภาพเด็กได้แต่กฎหมายบางส่วนทำให้เด็กกล้าหรือไม่ไม่กลัวการกระทำผิดเพราะฉะนั้นควรแก้ไขไม่ใช่ยกเลิก
อ่า
ก็แก้ไขให้มันให้มันลงโทษให้หนักๆไง
อ่า
ครับ
โอเค
ขนาดลงทุนขนาดลงโทษขนาดนี้มันยังไม่กลัวกันเลย
อ่า
แล้วจะมีไว้ทำไม